วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันที่พระธาตุจอมก๊อในจังหวัดพะเยาค่ะ คือดูเผินๆเนี่ยอาจจะเหมือนเป็นแค่เจดีย์สวยๆ บนเนินเขาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยคำถามที่มันน่าคิดมากๆก็คือ อะไรที่ทำให้สถานที่แห่งเนี้ยกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญของคนในพื้นที่ได้ขนาดนี้
ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่ได้ด้วยแค่ อิฐปูนอย่างเดียว
อ๋อ
แต่มันต้องมีเรื่องเล่า มีความเชื่อของชุมชน เป็นเหมือนเสาหลักค้ำเอาไว้ด้วยครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ โอ้โห มันน่าทึ่งมากเลยนะ เพราะตำนานเนี่ยเขาบอกว่าย้อนไปถึงสมัยพุทธกาลเลย
ใช่เลยครับ แล้วจุดที่มันน่าสนใจมากๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือก่อนที่พระองค์จะเสด็จจากไป พระอานนท์ท่านไม่ได้สร้างอะไรที่มันใหญ่โตเลยนะ
หรอคะ
แค่นำก้อนหินแถวๆนั้นนะครับ มาก่อรวมกันไว้ เป็นเหมือนเจดีย์เล็กๆ เป็นที่ระลึกเท่านั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าจุดกำเนิดของพระธาตุที่ดูสง่างามที่เราเห็นกันเนี่ย ไม่ได้เริ่มจากสถูปหรือสิ่งก่อสร้างอะไรที่เป็นแบบแผนเลยเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ
แต่เริ่มจากแค่กองหินง่าย ๆ แบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ
ถูกต้องเลยครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย คือพลังของตำนานเนี่ยมันแรงมากพอที่จะทำให้เรื่องเล่า มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาในประวัติศาสตร์ได้ หลายร้อยปีต่อมา ในปีพศ 2370 ก็มีการสร้างเจดีย์องค์จริงขึ้นมาครอบกองหินเดิมนั้นไว้
อ๋อ ครอบทับลงไปเลย
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีการประกาศให้ป่าโดยรอบเนี่ยเป็นเขตพุทธสถานด้วย
แสดงว่ามันมีสองขั้นตอน เรื่องเล่าก็เป็นเหมือน เมล็ดพันธุ์ทางจิตวิญญาณ แต่การที่ชุมชนลุกขึ้นมาสร้างเจดีย์แล้วก็อุทิศที่ดินให้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คือการทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นมันงอกเงยขึ้นมา
มันยำมากครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปก็คงไม่สำเร็จ แต่แน่นอนว่าในสภาพอากาศทางภาคเหนือไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป เจดีย์องค์เดิมก็ผุพังไปตามกาลเวลา ซึ่งก็นำไปสู่บทที่น่าทึ่งยิ่งกว่าในประวัติศาสตร์ของพระธาตุแห่งนี้
ซึ่งก็คือการสร้างเจดีย์องค์ปัจจุบันในปีพศ 2458 สินะคะ จุดนี้แหละที่ดิฉันว่ามันสำคัญมาก เพราะนี่มันไม่ใช่การสร้างโดย กษัตริย์หรือว่ารัฐ แต่เป็นการเหมือนระดมกำลังกันเองของชาวบ้าน
ใช่ครับ เป็นความพยายามของคนในชุมชนเองเลย มันบอกเราว่าเรื่องเล่านี้ไม่ได้เป็นแค่นิทานในอดีตนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ฝังรากลึก และสำคัญพอที่พวกเขาจะยอมลงทุนลงแรงเพื่อรักษามันไว้
อืม
และผลลัพธ์ก็คือเจดีย์ทรงล้านนาที่งดงามอย่างที่เราเห็นกันนี้แหละครับ ซึ่งถ้าเราไปดูใกล้ๆนะ ที่ลายปูนปั้นนะครับ เราจะเห็นลวดลายที่มันเหมือนก้อนเมฆหรือใบเฟิร์นที่มันม้วนๆ ซึ่งอันนี้เป็นเอกลักษณ์คลาสสิกของศิลปะล้านนาเลย
อ๋อ เป็นภาษาทางศิลปะที่ตอกย้ำรากเหง้าทางวัฒนธรรม
ใช่เลยครับ
พิเศษไหมคะ
โอ้ มีแน่นอนครับ ในทางความเชื่อเนี่ยเราจะเรียกว่าชัยภูมิที่ดี
ชัยภูมิที่ดี
ครับ คือเป็นที่ตั้งที่เป็นมงคล แต่ถ้ามองในแง่กายภาพนะ เวลาที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เราจะสัมผัสได้เลย เราจะเห็นวิวของอำเภอแม่ใจได้แบบ โอ้โห พาโนรามาเลยอะ แล้วจะเข้าใจทันทีว่าทำไมถึงเลือกจุดนี้ มันให้ความรู้สึกที่พิเศษจริง ๆ ครับ
ทำให้องค์พระธาตุดูโดดเด่นขึ้นมา
ใช่ครับ เป็นแลนด์มาร์คทั้งทางสายตาแล้วก็ทางจิตใจเลย
ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้ว่าพระธาตุจอมก๊อเนี่ยเป็นมากกว่าแค่โบราณสถานนะคะ แต่เป็นเหมือนประวัติศาสตร์ล้านนาที่มีชีวิต เป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนที่เติบโตมาจากเรื่องเล่าจริง ๆ แล้วก็ความศรัทธาที่ส่งต่อกันมา โดยมีจุดเริ่มต้นจากแค่เจดีย์ก้อนหินกองเล็ก ๆ เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าสนใจให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า การกระทำที่ดูเหมือนเล็กน้อยในอดีต อย่างการก่อกองหินแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันจะกลายมาเป็นศูนย์รวมศรัทธา แล้วก็สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ของชุมชนที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปีได้ยังไง สิ่งนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของเรื่องเล่าแล้วก็ความเชื่อ ในการสร้างแล้วก็รักษามรดกทางวัฒนธรรมได้บ้างครับ